สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะสำหรับ episode นี้มากันก่อนเลยค่ะ ละครนะคะเรื่องใหม่ของเฉิงอี้แต่ว่าก็เป็นเรื่องสุดท้ายที่ on air ในปี 2025 นะคะ ในปีนี้เฉิงอี้ของพวกเราก็ไม่เคยห่างจอเลย แต่ก็ไม่เคยจบดีเลยนะคะเพื่อนๆ เรื่องนี้นะคะ 24 กลยุทธ์นะคะของเชี่ยวไหวอันนะคะ ซึ่งรับบทโดยคุณเฉิงอี้เนี่ยตายแน่ๆเลยนะคะ ก็ไม่น่าล่ะ เขาเลยตัดนะคะ ยิบยิบเลยนะคะ เหลือแค่ 20 กว่าตอนเท่านั้นเออดีแล้วล่ะ ให้เฉิงอี้มาตายต้อนรับปีใหม่อีกแล้วนะคะ ก็ เอ้ยตายตายนะจริงๆไม่ต้องถ่ายให้เห็นฉากตายหรืออะไรก็ได้รอดสักหน่อยเนาะดังนั้นก็ต้องยกตำแหน่งให้เฉิงอี้ไปเลยนะคะ ครองแชมป์ค่ะราชายมโลกนะคะ ประจำปี 2025 ตัวละครของเขาทุกตัวจากละครทุกเรื่องที่ on air ในปี 2025 คือตายหมดเลยนะคะเพื่อนๆนี่คือเรื่องจริง <laughs> เอาละค่ะ เรามาดูกันนะคะ ตอนจบเนาะพวกภาพพวกวิดีโอสั้นๆอะไรต่างๆนานาออกมาเต็มไปหมดเว่ยป๋อแล้วนะคะ ตอนนี้แล้วก็แบบตัวของพระเอกเนาะเชี่ยวหวยอันเอง ก็เหมือนกับเสียสละตัวเองเพื่อคุ้มครองป้องกันฉางอันเอาไว้นั่นเองนะคะ หากว่านะคะมีเฉิงอี้แสดงเนี่ยก็จะต้องสงสัยก่อนเลยว่าตอนจบจะเป็นยังไงนะ ซึ่งก็บรรยากาศจะคล้ายๆกับซีรีส์ที่คุณหรนเจียหรุนแสดงนะคะ ทีนี้เนี่ยเรื่องที่แบบไม่สมควรตายเนาะคือเขาไม่ได้ตายในนิยายก็มาตายในละครให้พวกเราก็ดูก็มีนะคะ ดังนั้นแล้วพอเห็นหน้าเฉิงอี้ทุกคนตั้งแต่ต้นเรื่องตอนที่ 1 ก็จะถามว่าตกลงแล้วเชี่ยหวยอันนั้นจะรอด หรือตายในตอนจบของละครค่ะ ก็หลังจากที่ตัวของพระเอกนะคะได้ทำการวางแผนนะคะ แล้วก็คิดอุบายมานานมากเลยนะคะ ในที่สุดนะคะศัตรูตัวฉกาจค่ะของพระเอกเนี่ยอย่างเหยียนเฟิงซานก็ปรากฏตัวขึ้นมานะคะ ตื่นเต้นมากเลย อย่างไรก็ตามเขาก็ไม่คาดคิดว่ากับดักที่วางไว้อย่างรอบคอบนะคะสำหรับที่จะจัดการกับเหยียนเฟิงซานนั้นจะกลายเป็นจุดจบนะคะของน้องสาวของเขาก็คือไปว่านไปด้วยค่ะ เหยียนเฟิงซานนั้นนะคะเป็นศัตรูที่ทรงพลังมากเลยนะคะ โดยตำแหน่งเดิมตอนที่แบบมาฆ่าท่านพ่อตระกูลของพระเอกนั้นก็คือเหยียนเฟิงซานเป็นถึงแม่ทัพกันเลยทีเดียว แล้วก็เหยียนเฟิงซานเป็นคนที่แบบน่าสะพรึงกลัวมากเลยนะคะ แม้ว่าเชี่ยหวยอันนั้นจะฉลาดหลักแหลมอย่างเหลือล้นก็ตามเหลือเชื่อเลยค่ะ ก็วิธีการกลยุทธ์ของเชี่ยหวยอันเองก็ยากที่คนจะคาดเดาได้แต่อย่างไรก็ตามนะคะ โอ้โห บอกได้เลย ขนาดพระเอกมาร่วมมือกับทางเสี่ยวอูหยาง เพื่อจัดการกับเหยียนเฟิงซานแล้วเนี่ย เหยียนเฟิงซานนะคะ ก็โชว์เหนือมากเลยยังสามารถค้นพบจุดอ่อนที่สำคัญที่สุดของเขาได้ นั่นก็คือไปว่านนั่นเองนะคะ ซึ่งไปว่านก็มี คุณฉีลู่นะคะแสดงบทนี้แล้วก็รับบทเป็นน้องสาวของพระเอกนั่นเองค่ะ เชี่ยหวยอันนั้นมีศัตรูมากมายเต็มไปหมดเลยนะคะ7 ปีก่อนก็ในบึงกกตรงนั้นเนี่ยเขาได้ลักพาตัวศัตรูคนแรกของเขาไปนั่นก็คือเว่ยเฉียนติงค่ะแล้วก็ส่งเขาไปสู่ความตายนะก็ชวกตายไปเลยจากนั้นเนี่ยเวลาพอมาถึงปุ๊บนะคะเขาก็ได้มีโอกาสเข้ามาที่ฉางอันหลังจากที่มีการเปลี่ยนองค์จักรพรรดิค่ะศัตรูคนแรกที่เขาจัดการคือท่านลุงของเขานะคะแซ่เดียวกันแต่ก่อนแซ่หลิวหลิวจือเหยียนค่ะจากนั้นเขาก็ไปจับตัวนะคะชิงอี้จากนั้นก็ไปฆ่านะคะปู่หนีเฉียนซึ่งเป็นผู้จัดการงานศพด้วยนะคะแล้วก็งานที่เหลือก็คือการล่อเหยียนเฟิงซานออกมาแล้วก็สังหารศัตรูนะคะตัวฉกาจนี้ด้วยตนเองเพื่อแก้แค้นนะคะแต่ว่าราคาของการที่จะต้องแก้แค้นนั้นสูงมากๆเลยค่ะแม้ว่าพระเอกของเรานั้นจะเสี่ยงชีวิตนะคะแต่ว่าคนรอบข้างของเขาที่บอกแล้วแอดหวานบอกแล้วตั้งแต่เริ่มต้นเรื่องมาก็คือนะคะพระเอกมันคือพระเอกไม่ได้เกือบตายแต่คนที่อยู่ข้างๆพระเอกนะตายไปก่อนเลยนะคะคนที่มาเป็นหมากให้พระเอกนะคะก็มีคนตายเพื่อพระเอกของพวกเราเนี่ยมากเหลือเกินค่ะน่าจะเรียกได้ว่ามากเกินไปด้วยนะคะเขานั้นก็คือพระเอกรู้สึกผิดอยู่ตลอดเวลาแล้วก็รู้สึกเสียใจอยู่ลึกๆเนาะเราก็เห็นการแสดงออกทางสายตาแล้วก็ความกดดันนะคะของตัวละครเชี่ยหวยอันของพระเอกเฉิงอี้ของพวกเราค่ะการตายนะคะอย่างการตายของอาโม่ขนาดเป็นเด็กรับใช้เนาะก็โอ้โหถือได้ว่าเศร้าใจมากเลยเพราะว่าอาโม่นั้นกำลังจะแบบได้ไปอยู่กับลูกๆนะคะมีลูกสองคนน่ารักมากแล้วก็อยู่กับภรรยาที่น่ารักที่บ้านนอกแต่ว่าเราก็ตายนั่นเองค่ะก็อาโม่นะปรารถนาที่จะเขาเรียกอะไรดีจะช่วยเจ้านายหนุ่มของเขาเนี่ยนะคะให้สามารถแก้แค้นได้นั่นเองนะคะจากนั้นก็มีฉากเนาะฉากที่อาโม่เนี่ยตายได้อย่างไรคืออาโม่หน้าของอาโม่ถูกใช้ในการปลอมหน้าให้กับทางด้านจักรพรรดิที่โดนโค่นบัลลังก์ลงมานั่นเองนะคะแล้วจักรพรรดิเนี่ยก็แบบเหมือนอยู่ในสภาวะจิตใจที่รู้สึกว่าไม่อยากจะอยู่ตกเป็นเบี้ยของพระเอกของเราพยายามจะหนีให้ได้แต่ก็หนีไม่ได้แต่เขาตกลงใจที่จะฆ่าอาโม่นั่นเองนะคะเป็นเหมือนกับเสี้ยวนะเสี้ยววินาทีหนึ่งที่ตัดสินใจไปแบบนั้นนะคะก็เลยกลายเป็นว่านะคะองค์จักรพรรดิที่โดนโค่นบัลลังก์นั้นหน้าตาเหมือนอาโมและพระเอกของเราก็ใช้เป็นตัวเดินเกมค่ะคนที่สองนะคะที่ตายเพื่อช่วยเชี่ยหวยอันก็คือฮั่นจือหลิงนะคะซึ่งเดิมทีเขาเป็นบัณฑิตแล้วก็เขาเข้าไปในตรอกทหารลับในฐานะของคนเก็บขยะเนาะชื่อหลี่ฉางเกิงแล้วก็เพราะคำสัญญาค่ะเชี่ยหวยอันก็เพื่อช่วยกู้อี้นะคะก็จึงปลอมตัวเป็นชายชราแล้วก็เข้าไปในตรอกทหารลับนั้นฮั่นจือหลิงจงใจล่อผู้ไล่ล่าเพื่อช่วยเชี่ยหวยอันและในที่สุดนั้นก็ถูก ถูกฆ่านั่นเองนะคะก็เศร้าฉากนี้ต่อมาเย่เจิ้งนะคะเพื่อน ท่านอาอูจู่อะค่ะเย่เจิ้งเพื่อนของเชี่ยวหวยอันนั้นก็ถูกหูเปิ่นฆ่าตายด้วยดาบเล่มเดียวนะคะคือปาดคอขณะที่ปกป้องเชี่ยวหวยอันเลยค่ะการตายที่น่าเศร้าที่สุดก็คือการตายของไปว่านนะคะซึ่งเป็นน้องสาวของพระเอกเนื่องจากแผนการที่จะแบบจัดการกับไอ้เจ้าเหยียนเฟิงซานนะคะแต่ว่าเหยียนเฟิงซานมันก็มีแผนมารับมือพระเอกของพวกเราค่ะไปว่านเป็นจุดอ่อนของพระเอกนะคะไปว่านนั้นก็กลับมาฉางอันเนาะเนี่ยบางทีก็รำคาญนะคะตัวละครจะไปก็ไม่ไปอยู่ฉางอันก็ไม่รุ่งแล้วก็อยากจะอยู่นะคะไปว่านกลับมาที่ฉางอันก็อยากจะมาพบกับพี่ชายแต่ว่ากลับถูกเข้าใจผิดนะคะว่าเป็นเหยียนเฟิงซานที่ประตูเมืองค่ะก็เลยถูกแทงเสียชีวิตไปเลยนะคะเมื่อเห็นร่มสีแดงค่ะเชี่ยวหวยอันเพกของเราวิ่งไปที่ประตูเมืองอย่างบ้าคลั่งเลยเนาะอีฉากนี้แต่กลับพบเพียงร่างไร้วิญญาณของน้องสาวของเขานะคะเขาก็เสียใจอย่างหนักเลยแล้วก็กอดป้ายวิญญาณของไปว่านเอาไว้แน่นแล้วก็แบบเขาเรียกอะไรบอกเหยียนเฟิงซานว่าเมื่อเขากลับมาเนี่ยเขาจะแบบจะฆ่าเหยียนเฟิงซานให้ได้เลยนะคะเอามาเซ่นไหว้ดวงวิญญาณของน้องสาวค่ะก็ที่จริงแล้วนะคะตัวร้ายที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังของละครเรื่องนี้คือไอ้เจ้าอูจงเหิงค่ะซึ่งเป็นชายลึกลับที่ถูกเหยียนเฟิงซานนั้นคุมขังมานานกว่า10ปีคนที่ใช้ชีวิตเก๋ๆเท่ๆอยู่ในคุกอ่ะเพื่อนๆ <laughs> บอกแล้วไอ้นี่มันตัวตึงนะคะอยู่ในคุกแบบสบายๆแต่มันต้องอยู่หลังลูกกรงเหล็กเขานั้นก็ไม่ใช่ใครอื่นค่ะนอกจากเจ้าเทียนโม่หวังนะคะผู้ที่พยายามโค่นล้มช้างอันลงให้ได้ค่ะและสุดท้ายก็เป็นเขานี่เองที่ระดมทหาร 200,000 นายเข้ามายึดฉางอันนะคะก่อกบฏค่ะเชี่ยวไหวอันพระเอกของเราก็จึงละทิ้งความแค้นส่วนตัวชั่วคราวก่อนนะคะเพราะว่าเห็นแก่ประชาชนนั่นเองแล้วก็เข้าร่วมนะคะเข้าร่วมกับแบบเขาเรียกอะไรกับคนชั่วๆ <laughs> ที่กุมอำนาจอยู่นะคะในการปกป้องเมืองค่ะแล้วทีนี้เนี่ยเชี่ยวหวยอันเพกของเรานั้นก็เรียกได้ว่าเขาได้สังหารศัตรูของตัวเองไปได้6คนนะคะซึ่งการกระทำทุกอย่างของเขาเนี่ยมันก็ไม่ได้ทำให้เขารวยขึ้นนะเขาก็จนลงจนลงมันต้องใช้เงินใช้ทองด้วยแล้วก็ทำให้เขาต้องสูญเสียคนที่เขารักไปนะคะเย่เจิ้งเพื่อนรักเพื่อนสนิทที่สุดนะคะไปว่านน้องสาวก็ตายในที่สุดตัวเองก็รักษาไว้ไม่ได้ค่ะเชี่ยหวยอันเสียชีวิตไปพร้อมกับเทียนโม่หวังนะคะอูจงเหิงขณะที่ปกป้องฉางอันแล้วก็ปกป้องประชาชนเอาไว้ค่ะช่างน่าเศร้ามากเลยนะคะแต่ว่าชีวิตของเชี่ยวหวยอันเพศของเราก็ถือว่าไม่สูญเปล่าแล้วกัน วิธีทางของฮีโร่จะประมาณนี้นะคะโดยสรุปแล้วนะก็จะเป็นอย่างนี้แหละเพื่อนๆค่ะแล้วก็ใน เวอร์ชันละครทั้งหมดนะคะของเฉิงอี้ในปีนี้เนาะไล่มาเรื่อยๆเลยนะคะตายเกลี้ยงเลยนะเพื่อนๆนะเอาละค่ะโอ้ยเศร้าเนาะอ่ะต่อไปเฉิงอี้เลือกรับบทที่ไม่ตายบ้างได้ไหมเอ่ยนะ เออนะเห็นใจพวกเราหน่อยนะ เห็นใจแอดวานหน่อยนะคะ ดูแหมเก่งเด็ดมาตั้งแต่ต้นเรื่องมาเรื่อยๆมาเรื่อยๆ แต่ก็ตายอ่ะ เออ จะเก่งจริงคนเรามันจะเก่งจริง มันต้องรอดให้ได้สิ มันต้องเอาตัวรอดให้ได้ต้องอยู่ มีลมหายใจสุดท้ายให้สมกับตัวพระเอกที่ได้มานะคะ นี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้นะ ส่วนเนื้อเรื่องก่อนที่เฉิงอี้จะตายในบทของเชี่ยหวยอันนั้นสนุกดีนะคะ เพื่อนๆอย่าลืมไปดูยุทธการแห่งฉางอันกันค่ะให้ทุกท่านมีความสุขมากๆ หวานลาไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ